ครับกินงานนะครับกับ Honda City มาด้วยการไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ โดยสแกนนะ ใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบครับ แล้วก็ พบว่า Air โฟร์ มีปัญหา ครับ เดี๋ยวลองไปตรวจสอบกันครับ ดูสภาพหัวเทียน ไม่มีเขี้ยวนะครับ เดี๋ยวของใหม่ เหมือนกันปะ มันมีเขียวกัน เออวันนี้เขียวว่ามีอะไรมาหายเลย ใช้จนครบ ครับประกอบเสร็จแล้วครับตอนนี้ล้างแอร์โฟร์แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนด้วย อ้าว ไฟโชว์ไหม
ไม่ได้ลบ
ไฟโชว์อ้าวลบเลย เดี๋ยวลบข้อมูลเหรอ ครับ ลบข้อมูลเสร็จแล้วครับไฟดับลงแล้วครับเดี๋ยวออกวิ่ง ทดลองครับออกวิ่งทดสอบ ว่ามีจะไฟจะเด้งขึ้นไหมนะโอเคครับเดี๋ยวไปวิ่งทดสอบ ครับ Honda City สองพันสิบสองไปลองมาเสร็จเรียบร้อยครับ ไฟรูปเครื่องไม่โชว์แล้วนะครับผม กดแอร์ก่อน โอเคครับ ไฟไม่มีโชว์แล้วครับผมครับเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมส่งงานครับสวัสดีครับ